นี่นะครับเราก็จะมากินขนมจีน ขนมจีนผักเยอะนะครับผมดูผัก ดูความอลังการของผักก่อน นี่นะครับผมร้านนี้ผักจะมีหลากหลาย ค่อนข้างจะน่ากิน คนกินก็เยอะมากนะครับผมตรงนี้ เราจะมาดูให้ถ่ายกันว่าผมจะใส่ผักอะไรเป็นชิ้นแรก เรามานึกก่อนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก สิ่งแรกที่เราจะหยิบก็คือ ผักชีฝรั่งนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนฝรั่ง แล้วก็ตามด้วย ใบแมงลัก ไม่หลุดนะครับผม แล้วก็จะตามด้วย ผักอะไรก็ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะผักชีฝรั่งอีกแบบอีกแบบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะกินผักหอม อันนี้นะครับผักหอม อันนี้จะเป็นผักหอมนะครับ แล้วก็จะตามด้วยผักกระเฉด นี่นะครับ แล้วก็จะตบท้ายด้วยมะระแต่มะระเราจะใส่ไปก่อน เพื่อให้มะระมัน แช่ แช่อยู่ใน น้ำน้ำให้มันกรุบๆนะครับผมแต่ผมสงสัยว่าทำไมผมหยิบช้อนมาสองชั้นนะครับ แล้วก็จะตามด้วยเป๊ปซี่ หกลูกสี่สิบบาทถือว่าไม่แพงนะครับที่นี่ ยังไงก็ลองมากินกันได้นะครับ